การที่ทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรดึงเต้นณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตแกนนำเสื้อแดงนปช อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยุครัฐบาลปู่ยิ่งลักษณ์ให้กลับมาช่วยงานการเมืองรัฐบาลนายกอิงได้มันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนและสัญญาใจทางการเมืองที่ทำให้ในเต้นยอมกลืนน้ำลายกลับมาช่วยงานการเมืองรัฐบาลแพทองธาร ทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วตอนตั้งรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่มีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเพื่อไทยไปผสมพันธุ์การเมืองกับพรรคสองลุงพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติทำให้ในเต้นที่เดินสายปราศัยหาเสียงช่วยเพื่อไทยทั่วประเทศตอนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โจมตีไล่อัดสามปอและพรรคสองลุงอย่างหนัก รวมถึงฟาดไปที่ภูมิใจไทยของเนวินชิดชอบตอนหาเสียงที่อีสานด้วยกับยุทธการไล่หนูตีงูเห่า แต่เมื่อสุดท้ายเพื่อไทยข้ามขั้วตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุงในเต้นเลยบอกทำใจไม่ได้ประกาศลาออกจากผอ.ครอบครัวเพื่อไทยที่ตอนนั้นอุ๊งอิ๊งยังเป็นแค่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคและนายกถึงขั้นให้สัมภาษณ์สื่อบางแห่งน้ำตาคลอเบ้าบอกเสียใจที่ต้องสิ้นสุดทางเดินกับเพื่อไทย แต่สุดท้ายในเต้นกลับลำมาช่วยงานรัฐบาลเพื่อไทยที่มีพรรคลุงร่วมรัฐบาลอยู่ด้วย ในเต้นยอมรับเองว่าตอบรับจะกลับมาช่วยงานรัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่ตอนยุคเศรษฐาทวีสินเป็นนายก ที่ตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลพรรคสองลุงอยู่แต่สุดท้ายเศรษฐาหลุดนายกแต่เมื่อตกปากรับคำไว้แล้วว่าจะกลับมาช่วยงานคนเพื่อไทยในเต้นเลยอ้างว่าต้องทำที่เคยรับปากกันไว้ สะท้อนให้เห็นว่าลึกๆแล้วในเต้นต้องการมีที่ยืนทางการเมือง ยิ่งการได้เป็นที่ปรึกษาของนายกที่แม้จะเป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่ข้าราชการการเมืองเต็มตัวแต่ก็ไม่ธรรมดากับการเป็นกุนซือผู้นำประเทศ จุดไฮไลท์ที่ถูกจับตามากสุดไม่พ้นเรื่องการเผชิญหน้ากันทางการเมืองระหว่างสองอดีตแกนนำนปช ที่เคยเป็นพี่เป็นน้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีนั่นก็คือตู่เต้นจตุพรกับณัฐวุฒิ ช่วงหลังจตุพรกับทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือไล่ถล่มทักษิณและรัฐบาลเพื่อไทยทุกวันผ่านการเคลื่อนไหวในนามคณะล้อมรวมเพื่อปลุกเร้าการเมืองไปเรื่อยๆ รอแค่วันที่รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำสะดุดขาตัวเองมีประเด็นให้ออกมาเคลื่อนไหวก่อม็อบไล่รัฐบาล ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดอาจทำให้ทักษิณเห็นว่าจำเป็นต้องเอาณัฐวุฒิมาช่วยงานการเมืองเป็นกุนซือให้แพทองธาร จนสุดท้ายเจรจากันสำเร็จเพราะนายเต้นแบะท่ารออยู่แล้วเลยเป็นจังหวะออกมาช่วยงานอุ๊งอิ๊งอย่างที่เห็น และยังไม่ทันได้เริ่มอะไร พี่ตู่ของน้องเต้นในอดีต ก็ทิ้งบอมโยนระเบิดลูกใหญ่ใส่ณัฐวุฒิผ่านการจัดรายการประจำวันของตัวเองเมื่ออังคารที่ผ่านมาในหัวข้อล่อนจ้อน ด้วยการอัดเดอะเต้นว่าโกหกการเมืองที่กลับมาช่วยงานรัฐบาลเพื่อไทย ประเด็นที่สำคัญ ตู่จตุพรโยนระเบิดใส่เต้นณัฐวุฒิเรื่องเงินบริจาค สี่สิบสอง ล้านบาท ที่คนบริจาคในช่วงการชุมนุมใหญ่เสื้อแดงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่คนเสื้อแดงคาใจมาตลอด เงินหายไปไหนใครเก็บไว้ โดยตู่จตุพรย้ำชัดๆว่าเรื่องนี้คนที่รู้ดีสุดคือณัฐวุฒิ เพราะเป็นเลขาธิการนปช.คุมเรื่องเงินบริจาคทั้งหมด แถมแฉอีกว่าที่ผ่านมาเงินที่ได้มาจำนวนมาก ณัฐวุฒิบริหารจัดการเองหมด โดยไม่เคยชี้แจงว่าเอาไปทำอะไร ทั้งตอนชุมนุมและหลังชุมนุม แค่ถามเงินบริจาค สี่สิบสอง ล้าน ใครเอาไป ก็เลือดสาดขนาดนี้ ถ้าตู่จตุพรแฉณัฐวุฒิเรื่องอื่นซ้ำอีก ไม่เต้นเป็นเจ้าเข้าหรือ